เต้าเจี้ยว เราก็ใส่เลยราดลงไปแบบนี้นี่ ครับวันนี้จะมาทำข้าวแห้งทะเล ข้าวแห้งนะครับก็เหมือนทำข้าวผัดนะครับ แต่ไม่ใช่ข้าวผัด ก็คือเราจะผัดทะเลนะครับทะเลวันนี้มีหมึกกับกุ้ง เอามาราดใส่บนข้าวสวย กระเทียม พริกไทย ข่าแก่ ข้าวแห้งนี่จะมีน้ำจิ้มด้วยนะครับ กระเทียม พริก เต้าเจี้ยว ขิงนี่เป็นขิงสับนะครับ มะนาว ซีอิ๊วขาว น้ำตาล เครื่องที่โขลกไว้ ใส่ข่าลงไปนี่จะทำให้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ผัดเครื่องทะเลก็ต้องแบบนี้แหละ กลิ่นหอมอยู่แล้วนะครับ ก็จะใส่ เครื่องทะเลนะครับ หมึกกุ้งไป จะใส่หอยใส่ปลา อะไรก็ได้นะครับมันไม่มีมีแต่หมึกกับกุ้งอะมีแค่นี้แหละ เรื่อง ถ้าเป็นปลานี่ก็ต้องเอาปลาเนี่ยไปทอดก่อน เพราะว่าเวลา เอามาผัดเนี่ยเขาจะได้ไม่เละ เนี่ยเทคนิค อันนี้กุ้งค่ะเขาสุกง่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ให้เขาสุก ประมาณ 80% ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปให้สุกมาก โอเคอย่างเงี้ยแหละโอเค เราจะใส่ไข่ ไข่นี่ก็เซ็ตตัวแล้วนะครับก็จะใส่ ตั้งฉ่าย น้ำตาล ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกไทย ขึ้นช่าย เสร็จแล้วก็ นี่นะครับจานข้าวนะครับไม่ใช่จานนะครับเป็นชาม เราก็ใส่เลยราดลงไปแบบนี้นี่ ข้าวแห้งทะเล นี่นะครับทีเด็ดเลยนะครับกากหมูกระเทียมเจียว ข้าวแห้งทะเลพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ มาพร้อมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับเราก็ต้องปรุงรสแบบจืดๆไปหน่อย เดี๋ยวไปปรุงเข้มข้นนะครับเดี๋ยวน้ำจิ้มก็จะเค็มใหญ่เลย ข้าวแห้งทะเลขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ น้ำจิ้มนะครับก็น้ำจิ้มนี่นะครับก็เหมือนน้ำจิ้มข้าวต้มปลานะครับก็ประมาณนี้นะครับ หมูตัวใหญ่เลยนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับนี่กากหมูกระเทียมเจียวนะครับก็เจียวเองเมื่อเช้า กรอบๆเลยนะครับ ลองครับเดี๋ยวโชว์กากหมูหน่อย กรอบ นี่อะไรเนี่ยมีเนื้อดูเลยเนี่ย ไปครับไปครับครับครับโอ้ย